สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของคนธาตุลมนะคะเพื่อนๆลมได้แก่ราศีตุล ราศีกุม ราศีเมถุนนะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยทางไทยเรา วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะคะเพื่อนๆ ในหัวข้ออ่าเป็นไพ่และแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนะคะ เขาคิดถึงคุณไหมตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะคะ เพื่อนๆธาตุลม ตุลกุมเมถุนนะคะ พลังงานนี้นะคะเป็นพลังงานรวม มินไม่อยากให้คุณเอาการดูดวงทั่วไปไปตัดสินใจว่าเป็นเรานะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดไพ่เป็น vice versa นะคะเพื่อนๆอ่านสลับกันได้ มาฟังกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่ center เนาะ เป็น Queen ถือถ้วยนะคะ Queen ถือถ้วยถ้วยนะคะแห่ง อ่าถ้วยที่คนนี้เขาถืออยู่นะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ราชินีถือถ้วยนี่คือถ้วยแห่งพิธีกรรมแห่งของกรีกโบราณนะคะเพื่อนๆ การอธิษฐานการขอพร การมองในสิ่งที่ดีงาม คุณยังมีพลังใจนะคะ แต่จัดเมนโยกกันอยู่เนาะนะคะ ความดีทั้งหลายที่คุณทำมานะเพื่อนๆ จะได้เห็นผลเห็นคุณเห็นค่าของคุณนะคะ สิ่งใดๆที่ไม่ดีก็ปล่อยเขาไป ความยุติธรรมจะมาเสิร์ฟถึงที่นะคะ ตรงนี้ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ มันเหมือนคุณยังนั่งรอบนบัลลังก์คุณแอบรอแอบคิดถึงนะบางท่านนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ไพ่โยกบนข้างบนนะคะ คุณคิดว่าอ่าถ้าไม่ใช่คู่กันก็ปล่อยเขาไป ณตอนนี้คุณจะได้ออกสังคมมากขึ้นนะคะสามเหรียญได้พบปะผู้คนได้คุยกับใครหลายๆคน หรือบางคนถ้ามีปัญหามีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณนะ มีใครบางคนนะคะหกถ้วยหนึ่งถ้วยพวกนี้โยกกัน วนกลับมาแต่คุณจะรับหรือไม่รับมันขึ้นอยู่กับชาวธาตุลมนะคะ แต่ณตอนนี้มินว่าไพ่ของคุณขึ้นมา เป็นไพ่อนาคต รู้สึกว่าคุณจะปล่อยได้ คุณจะวางละได้นะคะ คุณไม่ได้โหยหามากมายขนาดนั้น คุณผ่านอะไรมาเยอะนะคะเพื่อนๆจัติกคุณอยากได้ความรักที่มีความเท่าเทียมนะคะ เช่นเราทำความดีไปเรารักเขาไปเราก็อยากได้นะคะ กลับมาแบบนั้นเนาะนะคะ ในผลของการที่เราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อคนที่เรารักนะคะ ได้มาคือความเข้าใจและความชัดเจนมีทิศทางที่เป็นแนวบวกนะคะเพื่อนๆเนาะคุณอยากได้แบบนี้ The Sun ตกตำแหน่งอนาคตของคุณเป็นใบอนาคตนะคะเพื่อนๆชีวิตของคุณนะคะ จะได้พบกับความรุ่งเรือง อาจจะได้พบรักครั้งใหม่นะคนที่เข้ามาทำให้เรามีความสุขขึ้น เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยเศร้า เคยเหงาหงอย เคยรอนะคะ รอคนที่หันหลังให้เรานะคะ บางคนอยู่ความรักอยู่ไกล หรือบางคนความรักเป็นสามไม้เท้าคือรักสามเศร้าก็ได้นะคะเพื่อนๆ คุณเริ่มมองอนาคตออกไปข้างหน้าว่าจะเอายังไง ในความรักความสัมพันธ์คุณจะรอตรงนี้เหรอ รอคนที่ไม่ชัดเจน รอคนที่เขามีคนอื่น คือการรอ แต่ตรงนี้คุณไม่ได้รอแบบ ไม่มีความหวังนะ คุณคล้ายๆว่ารอแล้วคิดได้มอง เพราะว่าการรอคอยของคุณการมองอนาคตออกไป มันสิ้นสุดของการจะรอแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะ ควีนถือดาบเนาะนะคะ โยกกัน ที่ผ่านมาคุณช่างแบ่งรับแบ่งสู้ควีนถือดาบคนนี้นะคะ ราชินีถือดาบ คนนี้ช่าง รู้สึกว่าเราเจ็บเหลือเกินนะคะ ใจหนึ่งรักใจหนึ่งเจ็บ ในสภาวะที่เรายากลำบากกับคนคนนี้เราอดทนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อความรัก นะคะ ราชินีถือดาบคนนี้มีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคง ต่อความรักครั้งนี้นะคะ ที่ผ่านมาเนาะ ที่ผ่านมามิ้นเห็นไพ่มีคนนะคะ จะติดต่อสื่อสารมาอาจจะเป็นคนเดิมๆนะคะ คำว่าคนเก่านะคะหมอขออนุญาตพูดนิดนึงค่ะ อาจจะไม่ใช่คนที่คุณเพิ่งจบไปก็ได้นะ ถ้าไม่มีแปลว่าคนที่คุณเคยห่างไป เคยคุยเมื่อก่อนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมทักคุณมา พูดนะคะ ติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ คนที่คุณเคยคุ้นเคยก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ หรือเป็นคนที่คุณเคยรอคอยนะคะ ในวันที่คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้นะ หรือเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะคะ บางท่านอาจจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆนะคะ คนคนนี้มีหัวใจที่ เป็นถ้วยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อนๆนะ ดอกบัวข้างล่างคือตัวแทนของความบริสุทธิ์น้ำที่ล้นหลั่งออกมาคือความเติมเต็มนะคะ ในหัวใจเขา เขาอาจจะมีความจริงใจให้กับคุณนะคะ หรือคุณไปเจอใครสักคนที่เขารู้สึกว่า เราถูกชะตาต้องใจนะคะ เราขอพรให้ได้ความรักดีๆ เราหลุดพ้นจากห่วงวิบากกรรมเพื่อได้พบรักครั้งใหม่นะคะ คุณอาจจะได้ออกสังคมอย่างที่มินพูด ได้เจอความรักที่เท่าเทียมกัน เป็นผู้ให้ได้รับ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนหน้าตาดีก็ได้เพื่อนๆ เป็นคนโปรไฟล์ดีนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียง คุณเจอเขาคุณจะรู้สึกถึงความมีความสุขนะคะ ในที่เจอนะคะ คุณจะรู้สึกว่า อ๋อ มันเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ เป็นความรักที่ จะได้สมหวังก็ได้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกคุณเหนื่อยเหลือเกิน คุณเคยรอใครสักคนมา ในวันที่คุณคิดว่าคุณมีคนใหม่เข้ามา เขาอาจจะกลับมาในเวลาที่คุณรู้สึกว่า คุณพอก็ได้นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มต้นใหม่แล้วนั่นเอง เดี๋ยวมินขอดูนิดนึงอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างธาตุลม เอ่อ ไพ่ใบแรกนะคะ แปดถ้วยเลย นะคะ เพื่อนๆ รู้สึกจะเป็นยังไงบ้างถอดใจเหงานะคะ รู้สึกมันไม่เติมเต็ม เราให้ความรักเข้าไปทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จริงคุณก่อสร้างนะคะ เห็นไหม หัวใจให้ทุ่มเทมาเยอะนะคะ แต่ว่าถ้วยมันขาดไปนะ มันเหมือนมีช่องว่าง บางคนความรักอยู่ไกล บางคนคุยกันแล้วขาดขาดหายหาย เราเดินหน้าชีวิตต่อไปดีกว่า คุณอาจจะคิดอย่างนั้น คุณเดินออกมาทั้งที่ยังรู้สึกดี ยังรู้สึกรักอยู่นะคะ เพื่อนๆ มันไม่เติมเต็ม จัติกนะคะ ชาวตุลลัคนาตุล บางคนคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ตุลลัคนาตุลเนาะ ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ คุณอยากได้ความเท่าเทียม อยากได้ความชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ที่คุณเคยทุ่มเทให้นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ คุณไม่ผิดหรอกที่อยากได้แบบนั้น ทุกคนก็อยากเป็น ถูกไหมคะอ่า The Moon นะคะ คุณอาจจะคบหรือดีลกับชาวมีนลัคนามีน คนคนนี้นะคะ เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณเลย ความรักมันช่างดูว่าเรากำลังหลอกตัวเองไหม เรากำลังหลงทางอยู่ไหม ทำไมความรักมันมันเป็นแบบนี้นะคะ บางคนเนาะ คุณรู้สึกว่าสับสนนะคะ ก็ได้นะ บางคนนะคะ ความรักอาจจะติดต่อกันเรื่องงานนะคะ ยังติดต่อกันเรื่องลูกอยู่ หรือทำงานด้วยกันก็ได้นะคะ บางคนอาจจะอายุที่ต่างกัน คุณเคยเจอไหมที่เราคุยกับเขายาวๆ เขาก็ตอบมาสั้นๆ เฉยเมยเย็นชา ทำให้เราคิดไปเองนะคะ เราจะไปต่อไหม สับสนจังเลย เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ หรือเขามีช้อยก็ได้เพื่อนๆ จะติดเขาต้องเลือกนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ สี่ดาบนะคะ ความรักคือนิ่ง คือการเงียบนะคะ ทุ่มเทให้ไปเท่าไหร่นะคะ ความรักของเราเขาไม่เห็นคุณเห็นค่า นะคะ ไม่ว่าจะหยิบยื่นอะไรไป เขาก็ไม่เคยพอใจ เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยพอใจ แต่เราทำให้ทำดีทุกสิ่งทุกอย่างเคยเห็นไหมคะ ไม่เคยพอใจอะไรเราเลย เพราะเขาเปลี่ยนไปนะคะ เพื่อนๆ เพราะเขาไม่ชัดเจนกับเรา อ่า The Star นะคะ ชาวกุมลัคนากุม คุณมีความฝันนะ ความหวังกับคนคนนี้ ในเวลามืดมิด เรายังมีแสงดาวนำทางนะคะ เพื่อนๆธาตุลม ความรักของเรา คุณเทบางสิ่งบางอย่างทิ้งหรือถูกเท นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ แต่ว่าแน่นอนละเรากำลังเยียวยาหัวใจตัวเอง เราจะอยู่ได้นะคะ ตรงนี้ อืม เด็กถือดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะความรักที่ผ่านมาอาจจะมี ทัศนคติหรือดื้อต่อกันนะคะมีการบล็อกหรือการปิดกั้นหรือเปล่าส่องกันไปส่องกันมานะคะเดมเพลสเนาะ คุณดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแหละบางคนไปเจอคนที่มีเจ้าของก็ได้นะเขาเลยไม่ชัดเจนนะคุณ หรือคุณนี่แหละคือคือตัวจริงนะคะแต่ว่าเขาอาจจะไป เอ่อนะคะไปไปมองคนอื่นนะคะไปแอบคบแอบคุยกับคนอื่นๆก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ยเจ็ดดาบนะคะ คือการโกหกการแอบนอกใจการทำอะไรลับหลังกันการระแวงมีหมดนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคุณรู้สึกว่าทำไมเขาทำแบบนี้กับเรา นะคะตรงนี้เนาะอ่า บางคนนะคะเขากักความสัมพันธ์ไว้หรือคุณไปเจอใครสักคนที่เขารักแต่ตัวเองนะคะ นะคะสเตรงนะคะการไปไปกลับกลับกับคนนี้สเตรงนี่เป็นสภาวะที่ยากลำบากเหนื่อยนะคะคุณมีแฟนคุณก็ยังดูแลตัวเองยังดูแลคนที่เรารักดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาหัวใจของคุณแข็งแกร่งนะคะเพื่อนๆคุณให้โอกาสเพื่อนๆนะให้โอกาสเขามาเยอะแล้ว นะตอนนี้คุณคิดว่าคุณน่าจะคิดได้เพราะใบแรกของคุณเป็นไพ่ของการเดินออกมาทั้งที่ยังรักนะคะใบนี้เนาะนะคะ อืม หกเหรียญบางคนมีการเงินการทองมีอะไรต้องติดต่อกัน หรือบางคน คุณเริ่มมาคิดแล้วล่ะ สิ่งใดที่คุณพยายามเพื่อเขาให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันช่างไม่เท่าเทียมเลย หรือเรามอบอะไรดีๆ เขากลับไป มอบหัวใจนะคะ สิ่งอื่นๆให้คนอื่นนะคะ เพื่อนๆเริ่มคิดได้ เริ่มมองออกแล้วนะนะคะ ตรงนี้มันมีอุปสรรคปัญหาเครียดเนาะในความรักความสัมพันธ์นี้ The Death มันออกมานะคะ The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิก นะคะ ตรงนี้เนาะ คุณคุณคิดว่าพอแล้วไม่อยากอยู่ตรงนี้ เราจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมินมาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เขานิ่งใส่คุณเงียบใส่คุณนั่นแหละ นะคะ เขาเป็นยังไงบ้างพลังงานเขา คนคนนี้อาจจะเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นไป ไปพบรักใหม่กับคนที่เขาทำงานด้วย คนใกล้ตัว หรือคนที่เขาทำงานใหม่ๆก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ สามไม้เท้าเนาะนะคะ เขาหันหลังให้เรา เขาอาจจะเลือกคนใหม่หรือเปล่าเพื่อนๆ ควีนถือถ้วยนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะ อาอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วก็ได้ หรือเขามีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะคะ หรือไม่เขาก็ ไปเจอคนใหม่ๆ ถ้าเขาคิดว่าใช่นั่นแหละเพื่อนๆนะคะ ห้าดาบนะคะ มีทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ ทะเลาะกัน นะคะ มีการหันหลังพักเบรกพักใจ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ หรือคนที่เขาคบอยู่ก็ได้ หรือตัวเขาก็ได้นะคะ ณ ตรงนี้ หกถ้วยนะคะ เขาอาจจะวนเวียนกับสิ่งเก่าๆ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ เพราะไพ่คุณขึ้นมานะ ตรงนี้นะคะ อ่า หรือคนเก่าๆของเขานะคะ คนที่เคยห่างไปก็ได้นะคะ อืม คิงถือดาบนะคะ ช่างเหมือนคุณจริงๆเลย <laughs> คุณเป็นควีนดาบ เขาเป็นคิงดาบนะคุณมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาที่ กดดันการพูดตรงเกินไป เวลามีทิฐิก็อีโก้นะคะ นิ่งเงียบใส่กันนะ ตรงนี้นะคะ The World นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันมีน่าจะ move on เป็นวงกลม หรือเป็นคนต่างชาติเป็นคนไกลนะคะ อ่า เหนื่อยเหมือนกันเขาบอกเขาก็เหนื่อยเพื่อนๆ เหมือนคุณเลย สิบดาบ นะคะ แล้วแต่วาสนาพาไป <laughs> ถ้าใช่ก็ยังอยู่ครบนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็คือจบกันนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ขึ้นมา สี่ไม้เท้านะคะ เขาอาจจะเคยคบกับใครมาระยะยาวนะคะ คนคนนี้หนึ่งถ้าเขาไม่มีเจ้าของ หรือคนที่เขาคบมาก็แปลว่าเรื่องของคุณนะคะ ตรงนี้เธอทำพลันนิชาวธนูลัคนาธนู ความรักมีการไปไปกลับกลับบางคนอาจจะเปลี่ยนใจง่าย บางคนอาจจะเปลี่ยนใจแล้วนะคะ หรือบางคนเปลี่ยนไปปรับตัวแล้วปรับตัวเองจนเหนื่อยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมินมาดูกันว่า เขาคิดยังไงกับคุณบ้างคนที่เขาห่างคุณไปนั่นแหละ นะคะ เขาคิดกับคุณยังไงไพ่ตกตำแหน่งความคิดเป็นสตริงนะคะ โยกกับแปดไม้เท้าเนาะเขาอาจจะอยากคุยกับคุณก็ได้นะคะมาดูกัน อ่า The Empress ใบแรกเลยค่ะ แน่นอนละหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาคนหนึ่งแหละ take care ดี เอาใจใส่ดี ดูแลดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอาจจะไม่เคยเจอใครดีเท่าคุณก็ได้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ อ่า คุณอาจจะเป็นคนของเขานั่นแหละ อ่า สองไม้เท้านะคะ บางคนเจอความรักในโลกออนไลน์ บางคนนะคะเจอความรักที่อยู่ไกล บางคนต้องเลือกงานกับเลือกความรัก หรือบางคนมีสอง choice ก็ได้ ณ ตรงนี้คนคนหนึ่งเขาคิดว่ากำลังรอนะคะเพื่อนๆ รอ รอโอกาส รอจังหวะ รอเวลา รอเคลียร์ รอทุกสิ่ง ถ้าใครมีสอง choice ก็แปลว่ารอ รอทั้งเรา รอทั้งอีกคนจะเป็นยังไง มันเป็นในช่วงจังหวะที่เขารอนะคะเพื่อนๆ King ถือไม้เท้านะคะ เขาก็อยาก take action นะคะ เขามองว่าคุณเป็น The Sun ของเขานะ เพราะไพ่ตรงนี้ก็ขึ้นมาของคุณ เขามองว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ อ่า น่าจะดี โปรไฟล์ดี ชื่นชมนะคะ การศึกษาดี หน้าตาดี ที่มีอะไรที่ดีที่เขายังอยากมีไว้ คือการชื่นชม อ่า ดูนะคะเพื่อนๆ เขาก็เสียใจนะ มินไม่ทราบนะคะ ใครเป็นยังไง แต่ไพ่ของมินแบบนี้จะอ่านตามไพ่นะคะ อ่า นะคะ เขามองว่าเขาก็มีสิทธิ์ อ่า เขาก็เป็นคนผิดเหมือนกันที่ทำถ้วยล้มไป ถามว่าเขานึกถึงคุณไหม เขาก็ยังนึกถึงยังเสียดาย ในเสียดายในสิ่งที่คุณดีๆที่ทำให้เขานะคะ ณ ตรงนี้ อ่า นะคะ หกถ้วยนะคะ กระโดดออกมาพร้อมเก้าเหรียญ คนคนนี้นะคะ เขายังนึกถึงคุณนะ นึกถึงสิ่งเก่าๆ วันเก่าๆ รอคุย รอเคลียร์ รอที่จะกลับมานะคะ ณ ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลเขาเรื่องเงิน เรื่องงานนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะที่เขาอาจจะอยาก ณ ตอนนี้คือปล่อยกันไป อยู่นิ่งๆ เงียบๆ นะคะ อยู่ในหมวดของตัวเอง อาจจะคิดได้ ถ้าเราอยู่ต่างคนต่างอยู่นะคะ คิดถึงกันและกัน คิดถึงอะไรก็ตามที่เราเคยทำมาร่วมกันนะคะ เพื่อนๆ ถ้าคุณมีปัญหาเนาะ ห้าดาบนะคะ เราห่างกันมา เพราะบางครั้งทัศนคติไม่ตรงกัน ชอบมีทิฐิอีโก้หรือเปล่าทะเลาะกันขัดแย้งนะคะ อาจจะไม่ใช่ถึงกับทะเลาะ คือชอบเอาชนะนะเพื่อนๆ จัสติกนะคะ ความรักมันต้องตัดสินใจ ต้องได้เลือก ต้องได้ชั่งนะคะ อ่า The Emperor นะคะ เอ่อ นะคะ คนคนนี้เนาะ เขาคิดว่าคุณก็คือคู่ของเขาแหละ ใช่นะคะ คนที่เท่าเทียม คนที่คู่ควรนะคะ ทางด้านหน้าตา การศึกษาสังคม วัฒนธรรมบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ เออ นะคะ คือที่แน่นอนคือการเป็นผู้ให้และได้รับนะคะ นี่คือความเท่าเทียมนะคะ ที่เรามองกันได้ความรักนะคะ เพื่อนๆไม่ได้เกี่ยวกับอะไรมากมายหรอก ถ้าเรานะคะ ให้แก่กันและกันนะคะ ความรักคือความเท่าเทียมนะคะ ในความรู้สึกดูแลกันดี เป็นผู้ให้และได้รับ คนคนนี้เขาอาจจะมองคุณอย่างนั้นก็ได้นะคะ อืม ขอดูอีกนิดนึง ควีนเหรียญนะคะ แปดเหรียญ เด็กถือไม้เท้าไพ่นะคะ The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎ นะคะ มีคนที่รู้สึกว่าหนึ่งนะคะ มินเห็นคนเดิมๆของคุณ บางคนอยากวนกลับมาถ้าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นตัวจริงของเขา เขาอยากกลับมาเลือกคุณนะ ณตรงนี้นะคะ แต่ว่าณตอนนี้เขามีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเลือกต้องทำต้องรอก่อนนะคะ ว่ารอเคลียร์รอคุยรอหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะคะ ตรงนี้นะนะคะ แต่ถ้าคนใหม่เข้ามาเขาคิดว่าคุณเนี่ยแหละคือความเท่าเทียมบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้แต่เขาอยากคุยกับคุณไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เรื่อยๆไม่ได้หมายถึงหลุมๆดอนๆนะเพื่อนๆเรื่อยๆคือการเอาใจใส่ทีละเล็กละน้อย แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ให้โอกาสกันและการอยู่ในพื้นที่ของกันและกันไม่ได้รีบร้อน นะคะ คุณอาจจะมีทั้งคนใหม่หรือคนเก่ามาวนเวียนหรือเปล่าสำหรับบางท่านนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสุขกับเขานะ ชื่นชมมาคุณนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ น่าจะมีอะไรที่ดีๆในตัวเราเนี่ยแหละค่ะเพื่อนดึงศักยภาพตัวเองออกมา คุณนิ่งแล้วนะ คุณเป็นควีนเหรียญ คุณไม่ ไม่วิ่งตามใครแล้ว เราอาจจะเหนื่อยแล้วนะ <laughs> ที่ผ่านมาเราเหนื่อยแล้วก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวมินขอดูนิดนึง บางคนรอนะคะ ที่จะติดต่อรอที่จะเดินทางมาเจอกันก็ได้ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง มีโอกาสนะคะ เป็นยังไง ธาตุลม หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่นะเพื่อนๆนะ บางคนจะมีคนใหม่เข้ามานะ สเตรงนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ ที่มีอ่านไปแล้วนะคะ สิบไม้เท้า The Temperance หนึ่งเหรียญ The Sun เก้าเหรียญ Queen อ่ะ King เหรียญ The Justice สองไม้เท้า นะคะอ่าสิบถ้วยแปดไม้เท้า หนึ่งดาบนะคะ เพื่อนๆ The Emperor อ่า หนึ่งไม้เท้า มินจะอ่านอย่างนี้นะคะ ไพ่ของคุณออกมาแบบนี้นะเพื่อนๆ อันแรกคุณจะมีคนใหม่เข้ามา คนนี้อาจจะแตกต่างกับคุณ เช่นทางสังคม หน้าตา นะคะ วัฒนธรรมหรือบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่ได้แปลว่าต้อง ต้องทายแตกแยกนะคะ คือมีอะไรที่แตกต่างทำให้รู้เฉยๆนะคะ ว่ามีอะไรที่แตกต่างกับคุณ แต่ว่าเราสามารถปรับ balance ได้นะคะ เพราะไพ่ใบนี้คือการปรับ balance คนนี้จะเข้ามานะคะ ชัดเจน ที่จริงคุณก็มีความชัดเจนกับตัวเองนะ ไม่ได้แปลว่าใครก็ได้ที่จะเข้ามาแล้วคุณต้องรับทุกทุกคน นะคะ จะมีคนเข้ามาชัดเจนนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ชัดเจน คุณอาจจะเคยรอใครสักคน แต่ตอนนี้คุณไม่รอแล้วเนาะ คุณเป็นหนึ่งดาบและเป็นเก้าเหรียญพวกนี้แปลว่าคุณอยู่กับตัวเองได้แล้ว อยู่แบบสวยๆรวยๆหล่อๆด้วยซ้ำเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยโทรมคุณเคยไหมบางคนคิดจะไปทำศัลยกรรมเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆหรือทำตัวสวยขึ้นหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณถามว่าเป็นยังไงคุณจะสวยขึ้นค่ะเพื่อนๆสวยขึ้นคุณจะดูดีขึ้นนะคะเมื่อดูดีปุ๊บจะมีคนเข้าหาเราแต่เรานี่สิกลายเป็นว่าอุ๊ยอยู่กับตัวเองมีความสุขมากกว่า นะคะมีเงินมีงานที่ดีแน่นอนละค่ะ มีเริ่มต้นใหม่นะคะขมักเขม้นในการเรียนการงานบางคนคิดจะเรียนเสริมเพิ่มเติมบางคนทำงาน ออนไลน์หรือบางคนทำงานประจำละค่ะมีงานเสริมเข้ามาเรียนเสริมเข้ามาอีกนะคะโอ้วุ่นวายเลยทั้งวัน <laughs> ธาตุลมนะก็จะวุ่นวายเงินทองก็มั่งมีคุณก็จะสวยขึ้นด้วยแต่นะคะ เชื่อไหมจะมีคนอยากเข้ามาไม่ทั้งไม่ว่าทั้งคนเดิมที่เคยห่างคุณไปหรือแม้กระทั่งคนใหม่ๆที่จะเข้ามาแต่ตัวเรามากกว่าที่จะเป็นคนเงียบๆนิ่งๆค่อยๆคุย ว่างก็คุยกับเขานะคะคุณอาจจะไม่ค่อยได้เปิดใจ นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจออะไรมาเยอะนะคะตรงนี้มีทั้งต่างชาติมีทั้งแดนไกลมีคนที่จะเข้ามาและเกิดความเท่าเทียมกับคุณนะคะ มีลืมบอกไปใครรอกู้หรือบางสิ่งบางอย่างหรือรอเงินกับเงินประกันอาจจะได้เงินนะคะตรงนี้มีโอกาสได้รถใหม่มีโอกาสนะคะสอบแข่งขันชนะด้วยนะคะตรงนี้นะเรียนเสริมเพิ่มเติมงานเยอะงานเติมมีโอกาสดีๆเข้ามามีโชคลาภด้วยเพื่อนๆธาตุลม โอเคค่ะมีไพ่แนะนำดีกว่าไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง สิบไม้เท้า <laughs> โอ้ควีนถือถ้วยนะคะที่จัดเมนต์ หนึ่งถ้วยนะคะ แปดไม้เท้า สิบถ้วยไพ่ใต้สำรับนะเพื่อนๆนะคะ มินจะทายแบบนี้ดีกว่า นะคะถ้าใครมีบุญกรรมสัมพันธ์กันไม่จบกันนะคะ มีคนเดิมๆคนเก่าๆสมัยไหนหมอไม่ทราบนะคะมันเป็นไพ่รวม นะคะ มีคนบางคนวนกลับมานะคะทีนี้ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะแต่ว่า คุณจะดูถึงความเป็นจริงถ้า Judgment นี่คือสัจธรรมของชีวิต คุณไม่เอาลายคำพูดสวยหรูหวานแหววนะคะ ติ่มซำอะไรที่มันแบบเออโลกสวยนะเพื่อนๆ คุณจะดูความพยายามของเขาคุณจะดูตามความเป็นจริงคุณจะเห็นสัจธรรมหลายๆอย่างว่าคนคนนี้เราคู่ควรไหมที่จะต้องแบกอะไรหลายๆอย่างเพื่อเขา นะคะถ้ามันแบกได้แล้วปรับเปลี่ยนได้คุณก็พร้อมถูกไหมคะจะ balance จะปรับเพื่อเริ่มต้นใหม่แต่ถ้ามันเหนื่อยแล้ว นะคะคุณอาจจะหลุดจากห่วงวิบากกรรมนี้เพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะเพื่อนๆสิบถ้วยนะคะขึ้นมา บางคนอาจจะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะคะถ้าคุณกับเขายังบุญวาสนาไม่จบจากกันนะ นะคะแต่ตอนนี้คุณไม่อยากให้ใครละคุณอยากได้เป็นผู้รับและพอๆกันนะคะตรงนี้เนาะ โอเคค่ะ ถ้าคนไหนนะคะที่มีบุญกรรมสัมพันธ์กัน อาจจะได้มีคนบางคนนะคะ กลับมาติดต่อสื่อสารนะคุณนะคะ รับไว้หรือไม่รับมันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ แต่มินดูแล้วว่าคุณอาจจะอยากเดินหน้าถ้าไม่ชัดเจน เริ่มต้นกับชีวิตใหม่นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะธาตุลม ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ มินอยากจะบอกนิดนึงนะคะ ดูดวงส่วนตัวนี้เหมาะกับคนที่พร้อมที่จะรอคิวได้ ทักเข้ามานะคะ ดูดวงวันนี้นะคะ อยากได้คิววันนี้ไม่มีนะคะเพื่อน มินก็อยากทำให้แต่มันไม่มีนะคะ <laughs> ช่วงนี้มีคิว สองถึงสาม วันเลยนะคะ ยาวประมาณ สองถึงสาม วัน พร้อมที่จะโอนจองเพื่อจะรอคิวนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ มินบอกเลยนะ ถ้าใครคิดว่าจะทักมาเราได้ดูวันนี้นะคะ เอ่อ มินไม่แนะนำให้ทักมาเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็นะคะ มินเขียนใต้คลิปหมดแล้วนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอดไลน์เข้ามาค่าครูนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะดูดวงตามนัดหมาย รอได้ พร้อมโอน พร้อมรอนะคะ พร้อมที่จะดูดวงตามนัดหมาย ก็ทักเข้ามาได้และจริตตรงกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ